Ah, bye bye.
ที่นี่ชุมชนทุ่งออก ชุมชนเล็กๆ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของเทศบาลตำบลปริก ชุมชนที่ผู้คนยึดหลักตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นที่ตั้งของมัสยิดกลางเทศบาลตำบลปริก
ที่บ้านของผมเนี่ยคือเราทำในเรื่องสิ่งแวดล้อมมาประมาณเกือบยี่สิบปีนะครับที่เราทำมาก็ได้ได้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับอย่างน้อยเนี่ยมันเกิด ประโยชน์ ได้หลายเรื่องนะครับแล้วก็เราสามารถสร้างคุณค่าสร้างค่านิยมอะไรต่างมากมายนะครับแม้แต่ในองค์ความรู้เนี่ยครับในพื้นที่เนี่ยครับเราสามารถถ่ายทอดให้กับชุมชนหรือ โรงเรียนหรือองค์กรเครือข่ายต่างๆที่เข้ามาแลกเปลี่ยนนะครับถามว่า ตัวนี้แหละเป็นตัวที่เราถอด นโยบาย มาเป็นการเชิงปฏิบัติกับให้เห็น เป็นเชิงรูปธรรมครับผม ที่เรารวมกันเป็นกลุ่มเนี่ยเขาเรียกกลุ่ม คนปริกมีกินมีใช้นะครับซึ่งณที่ตรงนี้จะเป็นที่รวบรวม ผักของชุมชน ผักของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนซึ่ง ทุกวันจันทร์เนี่ยนะครับผักจะมารวบรวมที่นี่เพื่อจะเรา จะไปขายที่โรงงานเซฟเซฟสกินนะครับเพราะช่วงประมาณแปดนาฬิกาเนี่ยเราจะนำผักของเราที่ ชุมชน มากวาดเนี่ยครับก็นำไปสู่ โรงงานเซฟเพื่อจะไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน
My name is Dewi Gustiati from Indonesia. Bye bye.